นิกายเสี่ยวเซียน สำนักเจิงหยาง ศิษย์ชั้นนอกเย่เฉิน เพราะจุดตันเทียนถูกทำลาย ทำให้ไม่สามารถบ่มเพาะได้อีกแล้ว ตอนนี้เจ้าถูกไล่ออกจากสำนักเจิงหยาง อย่าได้ย่างเข้าสู่เขาเจิงหยางตลอดชีวิต แต่ว่าข้าทำเพื่อนิกายนะ หุบปาก แกเป็นแค่ขยะยังกล้าอ้าปากพูดอีก ข้าเพื่อสำนักเจิงหยางข้าเกือบต้องตาย แต่ต้องมาจบลงแบบนี้3 วันต่อมา ใครน่ะ มอบยาอายุวัฒนะออกมาซะดีๆ สำนักชิงหยุน หลูจื้อ และข้าจะไว้ชีวิตอันต่ำต้อยของเจ้า ฝันไปเถอะ หายไปแล้ว ฮึบ มันเร็วมาก ถ้าข้าหลบช้ากว่านี้ ข้าคงตายไปแล้ว ฝ่ามือดุร้าย แต่มันทำลายได้แค่ภายนอกเท่านั้น มันไม่ได้ทำร้ายภายใน บัดซบ กล้าหยอกล้อข้า จะฆ่าก็ได้แต่กลับไม่ทำ ฮึบ ชิง ไอ้บัดซบ จะฆ่าก็ฆ่าสิ อย่าตึม บ้าเอ้ย จุดตันเถียนถูกทำลายแล้วงั้นหรอ นี่มันมากเกินไปแล้ว ยาอายุวัฒนะจะต้องถูกขโมยไปอย่างนั้นหรอ รักษาเจ้า3 วันข้าทำดีที่สุดแล้ว ผู้อาวุโส วู่ฉาง เย่เฉินเติบโตมาที่นี่ แต่ท่านก็ยังใจร้ายกับข้า งั้นข้าเย่เฉิน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จะไม่ใช่คนของสำนักเจิงหยางอีกต่อไป สำนักแห่งนี้มันทำให้ข้าหนาวสั่นยิ่งนัก ดูนั่นขยะเย่เฉินออกมาแล้ว ไอ้ตัวไร้ประโยชน์ ข้าว่ามันถูกไล่ออกจากสำนักแล้วล่ะ ตอนนี้เขาไม่ใช่พวกของเราแล้ว พี่เย่มักจะทำดีต่อกับพวกเรา เราไปส่งเขากันเถอะ ทำเช่นนั้นได้ยังไง เราเป็นถึงผู้บ่มเพาะพลัง แล้วเขาล่ะ ตอนเนี้ยเป็นตัวอะไร จูจูจู ใครกันล่ะเนี่ย สำนักเจิงหยาง เจ้าคัง นี่มันไม่ใช่พี่เย่ของพวกเราหรอกเหรอ?